ราคาน้ำตาลส่งมอบตลาดล่วงหน้าอเมริกา ราคาดีอย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบาโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บาโซนกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็มาดูสถานการณ์ติดตามทิศทางราคาน้ำตาล ส่งมอบล่วงหน้านะครับของตลาดหลักตลาดอเมริกา ซึ่งเป็นตลาดหลักนั่นเองนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ทิศทางนั้นก็รู้สึกว่าจะดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ในสภาวะ ที่ทางทั่วโลกนะครับ เกิดอุปทานที่ทางบราซิลนั้น เกิดสภาพอากาศที่เกิดน้ำค้างแข็งนะครับ ปริมาณอ้อยลดน้อย อีกทั้งราคาเอทานอลที่ปรับสูงขึ้น ดังนั้นการนำ อ้อยไปผลิตเอทานอลและผลิตแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับ ก็ทำให้เป็นอุปทานที่ว่าอาจจะขาดแคลนน้ำตาล ในโลกนะครับ ดังนั้นราคาจึงปรับตัวเพิ่มสูงมากขึ้นนะครับ เพิ่มสูงเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ดีสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับ ซึ่ง ราคาน้ำตาล ล่วงหน้า ของสหรัฐอเมริกาประจำเดือนที่ส่งมอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สิบแปดจุดหกเก้า เซนต์ต่อปอนด์นะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ ยังไม่เท่าในรอบเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในรอบเดือนตุลาคมนั้นยังไม่เท่าเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งในรอบเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นอยู่ที่ สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ เซนต์ต่อปอนด์นะครับ ถือว่าเป็นราคาที่ดี ยิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในตลาดยุโรปหรือตลาดอเมริกานะครับ ในรอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรอบเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ถือว่าราคาดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในรอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งราคาอยู่ที่ สิบแปดจุดหกศูนย์เก้า เซนต์ต่อปอนด์นั้น ถือว่าเป็นราคาที่ดีที่น่าจับตามอง เพราะว่าจะเป็นแนว โน้มในการ คำนวณราคาอ้อยขั้นต้นประจำฤดูกาล ผลิต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะเปิดหีบในช่วงประมาณประมาณ ปลายเดือนพฤศจิกายนหรือต้นเดือน ธันวาคมนั่นเองนะครับก็จะถือว่าเป็น ทิศทางที่ดีในการคำนวณราคาอ้อยขั้นต้นฤดูกาลใหม่ ในรอบเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นราคายิ่งดีนะครับก็ถือว่าพี่น้องก็น่าจะได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับกับในช่วงเดือนมีนาคมซึ่ง ใกล้จะปิดหีบนะครับก็น่าจะเป็นการส่งผลถึงราคาอ้อยขั้นสุดท้ายในปีถัดไปอีกด้วยนะครับส่วนในรอบเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นอยู่ที่ สิบแปดจุดศูนย์ห้า เซนต์ต่อปอนด์ ในรอบเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด เซนต์ต่อปอนด์ในรอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดเก้า เซนต์ต่อปอนด์ ในรอบ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดสอง เซนต์ต่อปอนด์นะครับ ซึ่งในรอบเดือนมีนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นก็ยังไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าต้องรอดูอีกฤดูกาลใหม่นะครับเพราะว่าเป็นแค่การส่งมอบล่วงหน้าณตอนนี้ก็ไม่มากไม่มายเท่าไหร่นะครับสำหรับ ราคา ส่งมอบล่วงหน้าประจำเดือนที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ยังดีอยู่หากรวมพรีเมียมแล้วก็น่าจะเกิน สิบเก้า เซนต์ต่อปอนด์น่าจะแตะระดับ สิบเก้าถึงยี่สิบ เซนต์ต่อปอนด์นะครับก็น่าจะเป็น ผลดีกับราคาอ้อยขั้นสุดท้ายประจำฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ และราคาอ้อยขั้นต้นปี หกสี่ทับหกห้า นั่นเองนะครับท่านผู้ชม